สวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอดใน part ที่1นะคะ part ที่1นะครับ นะวันนี้ เราจะมาเล่น part ที่1นะครับ เฮ้ย part นี้นะครับ มาเล่น part ที่1เสียงรบกวนนะครับเพราะว่าเครื่องบินมันผ่านนะครับ โอเคไหมครับ วันนี้เราก็จะมาทำอะไรกัน มาเล่น หนึ่งแบบไม่ใช่1 ชั่วโมง1 วันอะไรครับ มาเล่นหนึ่งแบบให้ครบ10 part นะครับ ตอนแรกเราจะ craft ของนะครับ โต๊ะครับ แล้วก็หนังสติ๊กนะครับ นะ หนังสติ๊กก่อน นะผมจะเล่นนะครับตอนแรก เอาไม่กดนะครับ เจอหนังสติ๊กนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะแหลมคลิปนี้จะแหลมไม่เพราะไหนนะครับ ปึ๊บ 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 เราจะสร้างบ้านอะไร นี้นะครับอะไรแบบ เขาเรียกอะไรเนาะ ช่วยกดไลค์กด subscribe ก่อนนะครับ ผมว่าผมจะสร้างบ้านด้วยดินนะครับ เพราะดินมันหา ง่ายยากนะครับ ยากยิ่งกว่าเพชรอีกนะครับดิน <laughs> ขี้โม้นะครับ ดินหาง่ายนะครับเราก็เอามาเป็น เครื่องเป็นแบบบ้านนะครับชั่วคราว เราก็ทำชั่วคราวนะครับ เฮ้ย โอเคนะ น่าจะได้แล้วนะครับ นะไป อันดับต่อไปนะครับผมขอแบบเป็นโอ้โหเอาแกะก่อนนะครับไม่ใช่ เอาไว้ โอ้ย นะครับ มันง่ายทำไม แกะเพราะว่ามันจะไปทำเตียงนอนได้นะมันต้องทำกับไม้นะครับ เอาหนังสติ๊กทุบไม้นะครับตัดไม้ทำไม้ทำลายป่า แล้วก็ปลูกคืนได้นะครับ เอียงวะ ไปนะครับ โอเค ตัดไม้ทำลายป่า โอเค ตัดไม้อีกต้นเดียวนี้ครับ ตัวนี้แล้วก็ ไปหาเสบียงหรือแกะกันนะครับ ผมจะเอาแกะนะครับ เพราะว่ามันจะเก็บไว้เอาไปทำเตียงได้ แล้วก็เอาไปทำเป็นอาหารได้ด้วย ได้ทั้งสองอันเนี่ย ผมจะตามนะครับ โอเค ไปเสร็จแล้วเจ้าหัวข้ามอีกแล้วนะครับ ได้แอปเปิลมานะครับ แล้วก็ได้สติ๊กมาจากไม้นะครับ แล้วก็ได้ต้นไม้อีกนะครับ เราจะขุดอันนี้นะครับ จากดีมันสักทียังไม่เอานะครับ เราเป็นคนร้ายนะครับเรา คนร้ายไม่ยิงลัก นะครับ ไป เจอแกะแล้วครับทุกคน มันน่าทำไมครับแกะก็ตายไปดิ แล้วไข่อีกหนึ่งอันนะครับ ไม้เราเพียงพอแล้วนะครับ ไข่อีกหนึ่งอันนะครับ อีกหนึ่งตัวนะ แกะแกะแกะนะครับ ไป ใครอยากให้ผมเปิดหน้า หรือว่าอยากให้ผมลงแสงเงาคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ โอเคครับ part หน้าให้ผมสร้างบ้านแบบไหนก็ add มาได้เลยนะครับ ไป เฮ้ย what the fuck ด้วยเกือบแตกนะครับทุกคน นี่แล้วเราต้องไปเอาถ่านด้วยนะครับ โอ้เราจะทำพอดีเลย รอให้มันไม่เอาดีกว่าครับ เดี๋ยวค่อยไปก็ได้ครับ เพราะมันมีตั้ง creeper ซอมบี้แล้วก็ skeleton นะครับ ไม่เอานะครับ เราจะเจอต้นไผ่มากเลย เราจะไม่สร้างบ้านนะครับ เราจะหาบ้านที่แบบ จากหมู่บ้านนะ อยากหาหมู่บ้านนะครับ ผมว่าผมน่าจะไม่เจอนะครับหมู่บ้าน เจออะไรก็ไม่รู้ ดีสักทีได้ไหม ไอ้เจ้านี้มันรำคาญ ลักตีมันครับ แล้วถ้าเราจะไปเก็บอะไรมัน เราต้องตีมันนะ ที่อย่างวะ แบบเราต้องก้มนะครับ ถึงเราจะเก็บมันได้นะ ก็ไม่ก้มก็ได้ แต่ว่ามันจะเก็บ ยาก เอาอาหารไปล่อก็ได้ คลิปนี้น่าจะแบบ เสียงรบกวนหน่อยนะครับ เพราะว่าฝนผมที่บ้านผมฝนตกนะครับ โอ้โห น่าจะตกหนักด้วยนะครับ น้ำท่วมน่าจะ เราจะสร้างบ้านบริเวณนี้นะครับ แต่ว่าเรายังแกะยังไม่ครบเลยอ่ะ เราต้องไปหาแกะก่อนนะครับ โอ้โห เจอแกะแล้วนะครับ ตั้ง2ตัวเนี่ย ไม่รู้ใช่ไหมนะครับ โอ้ลูกมันผมจะไม่ฆ่านะครับ ผมจะฆ่าแม่มัน เพราะลูกมันสงสารมันนะครับ สงสารมากเลยนะครับ ถ้าฆ่ามันมันไม่ดบอะไรนะครับ มันดบแต่บางช่วงนะครับ มันดบแต่บางช่วงนะครับ เดี๋ยวผมขอแบบอนุญาตนอนก่อนนะครับ ขอนอนตรงนี้เลยนะครับ โอ้โห รอคอย อ้าวโห มันยังไม่ค่ำนะครับ โอเคนอนได้เลย โอเคนะ นอนได้เลย โอเคมะ เราก็ไปสร้างบ้านกันนะครับ ปึ๊บ นะ โอ้โห หญ้าเยอะนะครับเนาะ มา เอาไว้จะทำมันได้ละ มึนนะครับผมมึนแล้ว เราจะสร้างบ้านหลังเล็กๆนะครับ เพราะผมก็ไม่ค่อยอยู่หรอกครับนะ ผมก็ไม่ค่อยอยู่นะครับ ผมว่าจะสร้างบ้านแบบ อะไรนะที่ผมบอกบ้านดินนะครับ แต่ผมไม่สร้างเลยนะ เพราะดินมันเลยนะครับ สร้างประตูตรง ตรงนี้นะครับ อีหยังวะ ได้ไหม ไม่ใช่ ปุ๊บ แบบนี้นะครับ ผมนี่มันจริงๆนะครับ โอเค โอ้โห เจอม้าด้วยนะครับ ปุ๊บ โอ้โห ไม่ต้อง โอเค ปุ๊บนะครับ ปุ๊บนะครับ ผมหิวมากเลย ขอกินเนื้อดิบ เนื้อดิบ กินประทานชีวิตไว้ก่อนนะครับ บ้านเราน่าจะเสร็จคืนนี้แหละครับ ชั่วคราวครับบ้าน ก็รู้อยู่ว่ามันเป็นไม้ ถ้าดิน โอ้โห ชั่วคราวไหม ชั่วคราวอยู่แล้วนะครับ ชั่วคราวนะครับ ต่อไปเราก็จะมา โอ้โห บล็อกหมดพอดี โอ้โห มันหมดพอดีเลย โอ้ย เกือบเลยนะ เกือบเลยแล้ว ปุ๊บ โอเค ปุ๊บ นะ ปุ๊บ ปุ๊บ นะครับ ปุ๊บ ปุ๊บ เอาบอลแล้วกระโดดทำไม อ้าว อีกแล้วนะครับ มันน่าจะเป็นบั๊ก โอ้โห ไม่ใช่บั๊กแล้วนะครับ แบบนี้ไม่ใช่บั๊กแล้วนะ ไม่ใช่บั๊กแล้วนะครับ ถ้าทำแบบนี้นะ โอ้โห น่าจะไม่พอ ปุ๊บ ปุ๊บ หมดแล้ว มันไม่พอทุกคน โอ้โห ชีวิตเมตตา เพราะผมมีดิน โอ้โห ดินนะครับ ดิน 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 โอ้โห ไอ้ยา นี่นะครับที่ผมมีดิน ดินช่วยพลังได้เยอะนะครับ โอเค พาร์ทนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย